วันนี้จะพาทุกๆคนไปดูมุมมองสาวไทยที่มีต่อนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยไปดูกัน สวัสดี สวัสดี พี่น้องป้องป่ายมดสุขูสุคนมาพบกับสมจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สิบเจ็ด อี พี ที่สิบหก สมจิตได้พาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งคอมเมนต์หรือความคิดเห็นหรือมุมมองของสาวไทยที่มีต่อทางด่วนในสปป.ลาวก็คือทางด่วนเวียงจันทน์หาวังเวียงนั่นเองมา อี พี นี้สมจิตจะพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งมุมมองของสาวไทยที่มีต่อนักท่องเที่ยวสาวเวียดนามว่าเขาเจ้าจะมีมุมมองแนวใดต่อนักท่องเที่ยวสาวเวียดนามที่มาท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยส่วนสมจิตจะมีมุมมองแนวใดนั้นต่อกับเรื่องนี้เฮาไปเบิ่งตอนสุดท้ายของคลิปนี้จะลบหรือจะบวกเฮาไปเบิ่งนำกัน แต่ตอนนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์ของสาวไทยที่มีต่อสาวเวียดนามหรือนักท่องเที่ยวสาวเวียดนามที่มาเที่ยวในประเทศไทยเฮาไปเริ่มจากคอมเมนต์แรกกันเลย มาเลย คอมเมนต์แรกของสาวไทยมีจังซี่หามาเบิ่งนำกันขอบคุณที่มาเที่ยวไทยดีใจที่เห็นพวกคุณมีความสุขยินดีต้อนรับเสมออืม คอมเมนต์ที่สองกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกนะครับคนไทยยินดีต้อนรับอืมดีดีอบอุ่นอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวสมจิตจะจะอ่านให้ฟัง Hope that your channel can help Vietnamese decided to visit Thailand more and more โอ้หวังว่าช่อง YouTube ของคุณจะสามารถที่จะเฮ็ดให้ชาวเวียดนามตัดสินใจที่จะมาเที่ยวประเทศไทยเยอะขึ้นเยอะขึ้นอืมอันนี้ดีอ่ะต่อมาเป็นภาษาอังกฤษครับผมคือ The man of Vietnam very handsome I love you from Thailand สายเวียดนามรูปหล่อผมรักคุณจากประเทศไทยอืมดีอ่ะต่อมาคอมเมนต์จากฐานนี้มีคือแนวนี้เนาะคือกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกนะครับคนไทยยินดีต้อนรับอืมอบอุ่นฟังแล้วอบอุ่นฟังแล้วหวังว่าจะเป็นจะมาจากใจแล้วคนที่ฟังคืออย่างเฮานี่ก็อยากไปเที่ยวไทยเช่นเดียวกันเมื่อเห็นคอมเมนต์แบบนี้อ่ะต่อกันคอมเมนต์ต่อไปคือขอให้เที่ยวสนุกสนุกดูแล้วสนุกตามอืมดีเนาะ คนเบิ่งก็อินไปนำกับการท่องเที่ยวของยูทูบเบอร์ท่านนี้ เอามาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไปคือคนไทยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามและนักท่องเที่ยวทั่วโลกอือหือดีดีดีมากเลยครับเอามาดูคอมเมนต์ต่อไปคือความสุขในการกินของคุณคือความสุขของเราเช่นกันขอให้ทุกร้านอาหารในไทยปรุงอาหารอันแสนอร่อยให้แก่คุณอืมดีมากชอบคอมเมนต์นี้ครับอืมดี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 มาคอมเมนต์ตัวนี้ต่อไปจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมคือ have a nice trip in Thailand love Vietnam อ๋อขอให้สนุกขอให้เที่ยวไทยสนุกอ่าต่อไปจะเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างว่าน่าสนใจ ส่วนจะสนใจแบบใดนั้น เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกัน คือดูแล้วรู้สึกอึดอัดแทนมากๆ คือภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานเขาไม่มีเลยอ่ะ คนไทยเราถามอะไรไปก็ตีมึนอย่างเดียวเลย ร้านเล้งแซบกว่าจะรู้เรื่องว่ากินที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านนี่ปวดหัวเลย อ๋อ อันนี้คือสำคัญการสื่อสารก็คืออย่างน้อยก็คือให้มีพื้นฐานภาษาอังกฤษ หรือพื้นฐานภาษาอังกฤษมันจะช่วยให้เฮานี้เดินทางหรือท่องเที่ยวได้ดียิ่งขึ้น ส่วนสมจิตจะมีมุมมองในต่อเรื่องนี้เดี๋ยวเฮาไปเว้ากันบาดท้ายเฮามาต่อคอมเมนต์ตัวนี้เนาะชาวไทยท่านนี้ว่าว่าพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง จะสนุกกว่านี้นะครับ คนไทยไม่เข้าใจภาษาเวียดนาม อืม อันนี้อันนี้เห็นดีนำเลย เอามาดูคอมเมนต์ต่อไปคือ ขอบคุณครับที่มาเที่ยวไทย ขอให้สนุกกับการท่องเที่ยว และชิมอาหารให้อร่อยนะครับ อือหือดีเนาะ มาดูคอมเมนต์ต่อไปพี่น้องท่านนี้พูดว่าต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะครับ เพราะบอกว่า take away คือซื้อกลับบ้าน พยักหน้าแบบนั้นไม่ได้สื่อสารผิดพลาดหมด ไม่รู้ว่าจะจ่ายซ้ำสองรอบหรือเปล่า โอ้ อันนี้ก็น่าคิดเนาะว่าจะต้องได้จ่ายสองเทื่อบอเนาะ เพราะว่าการสื่อสารกันผิดพลาด เอามาดูคอมเมนต์ต่อไปพี่น้อง ฉันอยากจะบอกคุณว่าห้ามเอามือเปล่าจับปลาหรือสัมผัสอาหารสดเช่นกุ้ง แบบที่คุณทำในคลิปเด็ดขาดถึงแม้ว่าคุณจะซื้อมันหรือไม่ซื้อก็ตาม ในประเทศไทยจะไม่ทำกันเป็นการเสียมารยาทและสร้างความสกปรกแค่ชี้นิ้ว หรือจ้องมองเฉยๆก็พอแล้ว คอมเมนต์ตัวนี้คือดีเนาะเพราะว่าช่วงโควิดแบบนี้นี้แน่นอนเราเว้าเรื่องการรักษาสุขอนามัยจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเฮามีศพมือหรือเฮาบ่ไปแตะหรือบ่ไปสัมผัสว่าด้วยการว่าเอามันจะดีกว่าเนาะโดยเฉพาะช่วงโควิดแบบนี้ที่อาจจะติดเชื้อได้ง่ายเห็นดีเนาะอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่เป็นภาษาอังกฤษพี่น้อง You should not touch the food that it, it is on sale with your hands. You shouldn't touch the dishes as this will spread the infection. Don't make too too much noise in front of the store. Welcome to Thailand. อืมท่านผู้นี้พูดว่าคุณไม่ควรที่จะสัมผัสอาหารที่ถูกวางขายอยู่ คุณไม่ควรที่จะสัมผัสอาหารหรืออาจาน มันอาจจะเป็นสาเหตุที่นำเชื้อโรค เวลาอยู่ต่อหน้าห้างหรือต่อหน้าร้าน คุณไม่ควรที่จะส่งเสียงดังเกินไป ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย อ๋อ อันนี้ก็เห็นดีเนาะเห็นดี มาที่คอมเมนต์สุดท้ายคือ พวกเราคนไทยทุกคนยินดีต้อนรับชาวเวียดนาม อืม ฟังแล้วอบอุ่นดี โดยรวมๆแล้วคอมเมนต์ของชาวไทยก็จะเป็นการเชิญชวนแขกชาวเวียดนามมาเที่ยวไทย คือเป็นเรื่องที่ดีฟังแล้วอบอุ่นจิตใจ สมจิตเคยไปบางกอกเคยไปแถวใกล้ๆลาวนี่น่าจะเป็นแถวฝั่งน้ำโขง อื เคยไปแต่ก็บ่ได้ตั้งใจไปเที่ยวส่วนหลายจะไปไปเวียกอื่นจะไปธุระมีโอกาสอยากวางแผนไปเที่ยวกรุงเทพแต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเดี๋ยวมีโอกาสจะหาเวลาไปแต่ในมุมมองของสมจิตสำหรับเรื่องของนักยูทูบเบอร์หรือว่านักท่องเที่ยวชาวเวียดนามผู้นี้ที่มาเที่ยวไทยผ่านการติดตามผลงานของลาวสมจิตก็เข้าไปเบิ่งหลายๆคลิปของลาวเห็นว่าการสื่อสารก็ยังเป็นปัญหาตัวหนึ่งส่วนหลายจะเว้าภาษาเวียดนามอันที่สองคือจะใช้ภาษามือเป็นส่วนหลายซึ่งสมจิตเห็นคอมเมนต์สองคอมเมนต์ที่บอกว่าถ้าได้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานมันจะเฮ็ดให้การเดินทางหรือการท่องเที่ยวในประเทศไทยนี้ง่ายขึ้นหลายอืมซึ่งสมจิตก็เห็นดีที่จะต้องมีภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานอาจจะบ่ฮู้หลายก็ฮู้น้อยเพื่อที่จะไปเที่ยวบรรดาประเทศเพื่อนบ้านหรือต่างประเทศเฮ็ดให้การเดินทางของเฮานี้สะดวกสบายขึ้นโดยเฉพาะภาษาที่เป็นการทักทายสบายดีกินข้าวกินน้ำไปห้องน้ำไปใช้ห้องน้ำสาธารณะอย่างต่างๆที่เป็น everyday language หรือว่าภาษาประจำวันมันจะดีหลายสำหรับยูทูบเบอร์ท่านนี้แต่ว่าถ้าเบิ่งอีกมุมนึงถ้าบ่ได้มันก็ยังมีภาษามือที่เราสามารถสื่อสารกันได้ถ้าว่าใช้ภาษามือที่ถูกต้องก็คงจะช่วยได้หลายเลยเพราะว่าภาษามือนี่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คนเฮานี่เข้าใจกันจากภาษามือที่เฮาใช้คำเว้ามันมีเพียงแต่มีเพียงแต่นิดนิดเดียวประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อีหยังทำนองนั้นการสร้างเราสามารถที่จะสื่อสารภาษากายแต่อีกอันนึง ถ้าชาวเวียดนามผู้นี้บ่ได้ภาษาอังกฤษก็อาจจะใช้ Google Translate ที่เราสามารถที่จะแปลภาษาเวียดนามมาเป็นภาษาไทยเพื่อที่จะง่ายขึ้นเวลาที่สื่อสารกับคนไทยเวลาถามหาอาหารเวลาถามทางอย่างต่างๆมันจะช่วยให้การเดินทางของยูทูบเบอร์หรือว่านักท่องเที่ยวชาวเวียดนามคนนี้ง่ายขึ้นกว่าหลายอืมตัวนี้ก็ในมุมมองของสมจิตก็เห็นดีกับซองคอมเมนต์ที่เว้าถึงระดับพื้นฐานของภาษาอังกฤษที่นักท่องเที่ยวควรมีแต่ว่าเบิ่งแล้วก็บ่แม่นประเด็นหลักเนาะบ่แม่นเป็นสิ่งที่โอ้ใหญ่อีหยังหลายก็คิดว่าเป็นเรื่องน้อยๆที่อยากมายกขึ้นมาแต่ถ้าได้ภาษาอังกฤษมันจะดีหลายแต่โดยรวมชาวเวียดนามผู้นี้ก็ได้นำเสนอประเทศไทยโดยเฉพาะอยู่บางกอกได้เสนอหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้ชาวเวียดนามสนใจประเทศไทยหลายขึ้นอืมซึ่งเบิ่งแล้วก็เฮ็ดให้แม้แต่เฮาที่บ่เข้าใจภาษาเวียดนามแต่พยายามที่จะเข้าไปแปลคอมเมนต์อย่างต่างๆก็อยากไปเที่ยวไทยเช่นเดียวกันหวังว่ามื้อใดมื้อหนึ่งสมจิตจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมยามไทยอ่ะสุดท้ายนี้สมจิตได้เว้าตลอดว่าทุกๆคลิปหรือว่าจุดประสงค์ของการเฮ็ดคลิปบ่แม่นการบ่แม่นอยากให้มีการแตกแยกหรือบ่แม่นอ่าการที่จะเว้าเพื่อย้อนอคติผู้ใดผู้หนึ่งสมจิตบ่มีอคติต่อไผและสิเฮ็ดอิหยังก็ตามสมจิตยึดถือสิ่งหนึ่งก็คือเฮ็ดให้ทุกคนฮักกัน <laughs> สมจิตก็อยากได้มิตรภาพที่ดี เรื่องความผิดเรื่องความเรื่องปัญหา เรื่องอคติ สมจิตบ่อยากได้มาเทศให้เจ็บหัวบ่อยากคิดเรื่องนั้นหลายอยากได้มิตรภาพดีๆจุดประสงค์ของการเฮ็ดคลิปตัวนี้ก็เรื่องความแบ่งแยกอยากให้ไปไกลๆไปเลยบ่อยากให้มีจุดประสงค์คือเราอยากเฮ็ดเพื่อจะนำเสนอให้หลายๆคนได้ฮู้ประเทศไทยประเทศเวียดนามประเทศลาวจุดประสงค์มีเพียงส่ำนั้นเฮาบ่มีเจตนาที่จะเฮ็ดให้มีการแตกแยกมีการสมเทียบมีการสังสาว่าประเทศนี้ดีกว่าประเทศนี้ประเทศนี้พัฒนากว่าประเทศนี้หรือคนคนผู้นี้ดีกว่าคนผู้นี้สมจิตบ่มีจุดประสงค์แบบนั้นอืมแต่ก็ขอบใจที่ เอฟ ซี หมดทุกคนติดตามสมจิตมาเห็นหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามาสมจิตก็ดีใจหลายและก็ขอบใจหลายๆที่ติดตามกันมาสุดท้ายนี้ขออวยพรแด่ท่านทุกๆคนสาวไทยสาวลาวสาวเวียดนามจงอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคใดไข้เจ็บทั้งปวงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้ถึกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยหมดทุกคู่ทุกคนสบายดีสวัสดีบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า